สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใน EP นี้นะคะ เดี๋ยวแม่ส้มจะพาไปดูผลเลมอนนะคะ ที่แม่ปลูกไว้ตั้งแต่ปลูกมานี่น่าจะหลายเดือนแล้วตั้งแต่คลิปที่ไปตลาดนัดต้นไม้เมืองจำลองที่พัทยานะคะ ที่ซื้อมาแล้วก็น่าจะหลายเดือนแล้วค่ะ ก็คือติดดอกติดผลแค่ลูกเดียวนะคะ ตอนแรกติด2ลูกแต่ร่วงไปลูกนึงก็เหลือลูกนึงนะคะ เป็นเลมอนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่ เลมอนของแม่ <laughs> ดูจากผิวแล้วก็คือ เหลืองแล้วนะคุณผู้ชม1ลูกถ้วน นี่ โอ้ยน่าจะแก่นานแล้วแม่ไม่ได้มาดูเนี่ย แต่ลูกมันแคะแรนไปหน่อย เดี๋ยวเราไปชง black coffee น้ำผึ้งมะนาวโซดา จะเด็ดแล้วนะคะ จะเด็ดแล้วนะคะ โอ้แต่มันไม่รู้มันจะออกอีกหรือเปล่านะ คุณผู้ชมตอนนี้แม่สั่งมะนาวคาเวียร์มา1สายพันธุ์แชมเปญใช่ป่าวะ เดี๋ยวของมาเดี๋ยวแม่รีวิวให้เนาะมะนาวคาเวียร์ เด็ดแล้วปุ๊บ นี่ปลอดสารพิษ เนี่ยหอมอ่ะคุณผู้ชมหอม หอมแบบ ก็หอมเลมอนเลยหอมเลมอนนั่นแหละอันนั้นกินไม่ได้ดกดกงามงามลูกน้ำเต้าของบอสปลูกไว้นะต้นน้ำเต้าไม่รู้จะปลูกทำไมที่กินไม่ได้แม่บอกไปเดี๋ยวเราเอาผลนี้ไป ล้างแล้วก็ผ่าดูผลงานกัน มันจะออกดอกให้แม่อีกไหมเนาะจะออกดอกออกผลให้แม่อีกไหมเนี่ยมันแลแคะแคะแกนแกนยังไงไม่รู้อาจจะย้ายบ่อยด้วยนะ แต่นี่ก็ หนึ่งลูกก็ดีใจแล้วนะเดี๋ยวแม่จะไป แต่ยังไม่ไปลงหรอกเดี๋ยวอนาคตก็คืออยากปลูกเนี่ยเลมอนที่สวนที่แพร่ที่เคยทำคลิปวางแผนเตรียมเกษียณไว้อะนะอ๋ออันนี้เป็นซื้อเป็นต้นกิ่งพันธุ์มานะคะไม่ได้เป็นจากที่เพาะเมล็ดที่เพาะเมล็ดเดี๋ยวแม่พาไปดูเนี่ย อันนี้ก็เป็นเลมอนที่เพาะเมล็ดได้แค่เนี้ยยังไม่ไปไงเลย ยังไม่ไปไหนเลย กับ อะโวคาโดจำได้ไหมคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นอะโวคาโดเพาะเมล็ดเหมือนกันนะคะก็คือเอาเมล็ดที่เราซื้อเอาเมล็ดจากผลที่เราซื้อมากินอะแล้วแม่ก็ เอามาใส่ดินใส่ดินไว้ให้มันขึ้นมันก็ขึ้นก็เอามานี่ตอนแรกมีอินทผลัมด้วยนะแต่บอสว่ามันเป็นหนามบอสให้เอาทิ้งไปแล้วอินทผลัมไปชง black coffee น้ำผึ้งมะนาวโซดากัน นี่น้ำผึ้งป่าแท้ๆมันจะเป็นไข่ด้วยนะของแท้ เราก็จะมาชงกัน แบบกะปริมาณนะคะ ไม่ได้วัดตวงแต่อย่างใดกะเอา เวลาแม่ชงกินก็ประมาณนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมะนาวถ้าไม่ได้แวะซื้อเลมอนเนาะ แต่อันนี้ เรามีเลมอนของเราเองแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกัน คนคนคน สวยมาก กำลังดีเลย